ไรก็ดียิงไม่เข้า เหล็กเลย ตะปูกด ไรยิงไม่เข้าเลย อันนี้ แต่พ่อเฒ่ากูเก่งกันแก้ว ไรโอทำไรแกถือเลข 9 เป็นหรือ แกถือว่าเลข 9 นี่เลขนำโชค อันนี้ ยกเรือนเก้าเสา หลังคามุงจากเก้าตับ กินท่อมวันเก้าใบ เวลาเยี่ยวกะบัดไข่เก้าที เพราะแกถือว่าเลข 9 วันก้าวหน้า โอ้ นั่น นอนตี 9 ตื่นตี 9 ลงจากบ้านลงไดก็ลงเก้าขั้น เดี๋ยวถ้าได 20 ขั้น โอ้ เลื่อนโดดเลย เอวหักเลย เอาข้าวไว้ก่อน ข้าวว่ากินเบอร์หนึ่งข้าวช้อน เอมแต่มือ เหลืออันเปิบกับมือเลยแก้ว ข้าวเป็น พรือตาย ถูกยิงกับลูกข้าว เหยียดผมพงเดียวนอนเกี้ยวมันตุกถมอยู่ นั่น นี่ว่าพรือน้องครบ 7 วันแล้ว ที่น้องจะต้องไปให้คำตอบกับหมอพ่อ ว่าน้องจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า แต่ผมไม่ต้องการจะแต่งงาน ถ้าผมกลับไปสู่พระมหานครน่ะ แน่นอนพ่อจะต้องบังคับให้แต่งงานกับดวงเดือน แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะพี่ ไม่ทราบครับ ขอความช่วยเหลือ ร้องให้ช่วยด้วย ช่วยด้วย เรามาช่วยปลอดภัย สูญไปเลย สูญไปแล้ว คุณผู้หญิงอยู่ไหนครับ คุณเป็นใคร โอ้ หรือนุกค่อยมา เอ้า ตามมาแล้วผู้หญิงคนนั้น เราส่งเสียงดัง นี่เลยครับนางดวงเดือน คู่หมั้นของน้องที่มาอยู่ในนครใช่ อ่ะ มัวแล้ว มัวแล้ว เดี๋ยวผมตามมาพบแล้ว ตามมาพบแล้ว เขาคอยอยู่ภายในพระมหานคร วันเวลาใกล้เข้ามาที่เราจะต้องเข้าสู่การวิวาห์แล้ว ทำไมไม่กลับไปสู่นคร ก็บอกแล้วไม่ต้องการจะแต่งงานกับเธอไงดวงเดือน ไม่แต่งงานแล้วสั่งให้มาทำไม ใครสั่ง ก็เสด็จพ่อไง โอ้ แล้วแกนู้สั่ง เดี๋ยวไม่แก่กว่าใช่ไอ้สั่ง มึงพอเลย ไม่ต้องมาพูดพอ ไอ้ทองหยุดเลยมึง พวกมึงอะชวนกันเลว ไอ้ชาติหมา ชาติหมาเรา ไอ้เก็บไปกูแควกยืดรถเลย อุบาทว์กับควร รู้สึกเลย ไป กลับไปสู่นคร เสด็จพ่อคอยครบ 7 วันแล้ว จะต้องให้คำตอบว่าแต่งงานกับเราไหม แต่พี่ไม่แต่งงานกับเธอ ไม่แต่งงานใช่ไหม บอกแล้วว่าความรักจะต้องเกิดจากใจ ไม่ใช่เกิดจากบังคับ ไม่ใช่เกิดจากการบังคับ ต้องไปแต่งงาน แกผมกูนี่ว่างอยู่ตั้งคน ใจไม่เอา ฮะ แกไม่เอา อีเฒ่านี่กูจำได้นี่ วัดโกดอยู่ในซองนี่ หุ่นปะนี่ หุ่นกะหรี่นี่ แล้วมึงเล่แล้วดูแกก็ได้ ผมก็ดัด ผมก็ว่า คนเปรตไอ้เลย ไป ไม่ไป ไปพี่ทอง ไปทางนี้ดีกว่า ได้รู้กัน ลูกนายธนากรไม่เคยยอมใคร บ้านเมืองนี้ต้องชิบหาย ไอ้ฟ้าชายโกเมนไม่แต่งงานกับกู กูลาก่อน มัวเร็วแก มัวเร็ว ฟ้าชาย แล้วน้องไม่กลับ ผมไม่กลับแล้ว หนีก็ดีกว่า จะไม่กลับไปสู่พระมหานคร อย่าทอดทิ้งกันพี่แก้วพี่ทอง ไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง ไอ้ยา อย่ามัวเร็ว มัวเร็ว มัวเร็ว แล้วเรื่องเงินทอง เงินทองไม่มีปัญหา ผมมีจ่าย ตามผมมาทางนี้ถ้ารักกันจริง ตรงนี้ค่อยลาว หวัดดีค่ะ พอดีน้องนี่มากับน้องดวงเดือนค่ะ เห็นเจ้านายฉันมั่งไหม สวยจังนะเย็ดแม่ อยู่มันหมดสัง อยู่มันหมดสังยันเชียกเลย ชื่ออะไรอะคะ ชื่อทอง อ๋อ ชื่อพี่ทองนี่ คนหลังนั้นใคร อ๋อ นี่เด็กพามาฉีดหญ้าป่ายางน้อง โอ้ น่ากลัวจังนะลูกจ้าง โอ้ย ไม่ต้องกลัว พี่ตัดเขี้ยวแล้วน้อง ถึงนี้น้องมากับน้องดวงเดือนค่ะ เออ วะ ชัดเลย
ยังสักบาทก็ลอยหมด ลอยจนอดข้าวสาร หรอยวะ เพราะสมัยนี้ขัดสน ไอ้แก้วนะ จนกันจาน มีแต่คนว่างงาน แล้วเต็มทั้งบ้านนะทั้งเมือง ถ้าขืนอยู่พันนี้ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า แล้วก็ว่าถ้าขืนอยู่พันนี้ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า ต้องทุ่มจอบแล้วทุ่มพร้า ไปไหนอะ หันไปพึ่งผ้าเหลือง เราหากินกันง่ายๆ ไอ้แก้วนะ ใช้ก็ไม่เปลือง กูหาเรื่องยิงแล้วสวด อ๋อ ถ้าพันนั้นกูบวชกัน ไปยืนบาตรบ้านใคร แล้วถ้าเขายังไม่หุงข้าว เราก็ต้องยืนคราว ไซ ถึงวันใช้กูก็ฉัน ถ้าไม่แกงไม่คั่วใช้ไอ้ต้มหัวมัน ต้มโพดกันกับน้ำเต้า ไอ้แก้วนะ ใช่อะ เราก็ต้องคราวกิน อันเงินทอดผ้าป่าแล้วก็เข้ามา อยู่ให้ได้ออกพรรษา แล้วหวังรับผ้ากฐิน อยู่พันพรือก็ได้ มึงกับกูพร่ำไม่พอได้กิน หมดกฐินหมดผ้าป่า ไปไหนทีนี้ สึกเลย อ๋อ สึก เออ เย็ดแม่มกูเชื่อแล้ว จนมึงจนกูนี่มันผิดกับจนเพื่อนนะแก้ว พันพรือ จนเพื่อนเดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็รวย เห็นไหม จนมึงจนกู กูนึกออกแล้วว่าเขาเรียกจนไหร จนไรทอง จนดับอิฐมุงเบื้อง จนพรือดับอิฐมุงเบื้อง จนถาวรเพื่อน โอ้ <laughs> จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด ไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐ เรื่องรวยหมดสิทธิ์ จนชนิดถาวร อาจักชวนเพื่อนมาเล่นแชร์ เพื่อหวังจะแก้ความจนไปก่อน ลูกแชร์เย็ดแม่ทำดี เปียแล้วหนีหายหน้าจากจร เฒ่าแชร์แล้วก็เลยต้องวิ่ง เฒ่า แชร์แล้วก็เลยต้องวิ่ง ไม่ถูกเพื่อนยิงก็ถูกควันแน่นอน จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด ไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐ เรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดถาวร ขายเบอร์หวังได้เปอร์เซ็นต์ แต่ขายไม่เป็นและจึงมาเดือดร้อน กูเขียนเบอร์ลืมลงหัวเผา เสาเรือนเราและเลยถูกเพื่อนถอน หมดนาแล้วมาหมดไร่ หมดนาแล้วมาหมดไร่ ยังไม่พอใจต้องลาก่อน ลาก่อน จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด ไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐ เรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดถาวร เที่ยวหารูบึงทำห้วย เที่ยวหารูบึงทำห้วย พบรูสวยๆ ก็เขียนส่งลงไป แต่บึงมันไม่คาบขึ้นมา เมียกูบ้าๆ แล้วมันก็เลยเยี่ยวใส่ บึงไม่อยู่ไปธุระระนอง ออกปากแมงป่องให้มาอยู่รูไว้ อาจารย์รวยจริงๆ ไม่ออกแก้ว อาจารย์รวยจริงๆ ไม่ออก มันใจเมียกูกกอาตาตัวตราเคยนั่น โอ้ โห เดี๋ยวมันยังเป็น จะได้ร้อยเข็มขัดนี่กว่าป้า จนบอกไม่ถูกว่าจนพรือ อย่างนั้นจนแจ๊กๆ ความจนสำคัญแก้ว ปันเปลือ กูไม่อยากอีบอกเลยความจนกูว่าจนระดับไหน จนระดับไหน มึงคิดปานนี้ แต่ว่ากูอยากไก่ทอด 4 ปีแล้วไม่ได้กิน อะไรก็อยากไก่ทอดนี่ 4 ปีไม่ได้กิน ว้า เดี๋ยวเช้าๆ กูก็กูจองให้สัก 20 ไอ้มึงไปซื้อไก่มาทอด ไอ้ทางซื้อไก่นี่มันไม่จำเป็นต้องเอาของเพื่อนเลย แต่มึงต้องนึกกันว่าเมื่อได้ไก่มาแล้วไหนล่ะแก้ว ไหนน้ำมัน <laughs> เมื่อได้น้ำมันมาแล้วไหนทะล่ะแก้ว ได้ทะมาแล้วไหนเตาแก๊ส แล้วที่สำคัญไหนบ้านที่จะทอดไก่ล่ะแก้ว แก้ว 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 ยังสักล้านก็ไม่ได้กิน จัดไม่โดยทำไรพอแกงได้ ไปขอทานไปอยู่ ทำไรก็ไปขอทาน อันแล้วเว้นขอทานวันนี้มึงว่าไปนั่งกินไก่ที่อยู่กับโลตัส <laughs> โอ้ย ไก่ที่อยู่ อันโลตัสเคยไปไหมแก้ว โลตัส ไม่เคยไปเตีย อ๋อ มึงไป มึงอย่าลืมมัน ถ้าไปโลตัส มึงอย่าลืมแวะไหว้อนุสาวรีย์พ่อเฒ่ากู อยู่ตรงนั้นอนุสาวรีย์พ่อเฒ่ามึง <laughs> แกว่าพองดขาวๆ ใส่สูทนั่น อันแหละ ใส่สูทใส่แว่นถือไม้เท้าอัน ที่เขียนข้างบนว่า ICU อัน อย่ามา KFC ไม่ใช่ ICU เราอันเสียใจกว่าป้า นี่มึงแลครั้งนั้นนี่เราต้องพาน้องนิสามาอยู่ในป่านี้ อันแหละเมื่อก่อนเราอยู่กับท่านเศรษฐีมานิตบายตาย อันแหละพอดีเขาก็มีการเข่นฆ่ากันเกิดขึ้น ฆ่าล้างโคตร วันนั้นมึงจำได้ใช่ เราพาทิปมาแต่น้องนิสาขนาดแต่ยังเล็กๆ อันแหละพาลี้ภัยมา จำได้ นั่นดูมันสวยมึงเลย อยู่เหมือนแม่มันเลย อยู่เหมือนคุณนายเลย ต้นสะกิดน้องนะ จ้ะ ไม่เป็นไร เราทนได้อยู่แล้ว อันนั้นสักวันเดี๋ยวเราค่อยไปเลย อันนี้เรากล่าวว่าพอโบแกฆ่าน้องตายแล้วเราค่อยหลบไป อันนั้นสมบัติตันที่ยังจะอีด นี่เรามาอยู่นี่ลำบากจัง ลำบากจัง อู้ เห็นไหม วันๆ ต้องปรำตัดหวาย อันเลยอ้าง กองงาอะไรพันนั้นเนี่ย อย่างหมาตวงก็เย็ดแม่เหมือนหมาถัง ใช่ ไม่มีข้าวไหนพุด ไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวดำ เย็ดแม่ จะไม่มีข้าวไหนเลย อันเรียกว่ามึงว่าไปยิกรอกับกู มานะ ไปยิกรอกับกู มึงว่าพอดีรอมเล่นลงรู เล่นลงรูกูว่ามา ปลาดำมาดุมเลยที่ มาดุมเลยที่ เห็นไหม มาตึงทำจี๊ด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  แกดูเนี่ย เห็นไหม กูขุดแล้วกูยัดวาระลงรูนี้ เห็นไหม พอกูขุดมึงว่าอย่างเดียวหัวขบตายกู ใช่ หัวอยู่ หัวอยู่ไหน เห็นไหม ตัวน้อยวะ เดี๋ยวกูแยะมามึงแล จะตัวน้อย เย็ดแม่ มึงรู้หรือเปล่า มึงรู้หรือเปล่าว่าความบกพร่องในหน้าที่หมาของมึง เรียกว่างูเห่าเกือบจะขบกูตาย ไอ้หมาเย็ดแม่ เอ็ง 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 แม่หมากำจัดจะได้ตายนี่ แม่บ้านัก วันนี้พี่กับแก้วต้องเข้าป่าแล้วน้องก็
จ้ะ ขอให้พี่ทองกับพี่แก้วจงโชคดี ได้ของป่ามาเยอะๆ
มันไม่มีปัญหา ไม้กลางว่ากุ้งแล้วเรียกว่า ไม้แล้วก็ขัง เนี่ยกูเอ๊ะไปกันแล้วนี่ ตำรวจพาไปตอดขัง <laughs> เฮ้ย แม่มึงเลยตอดขัง <laughs> เห็นไหม เรียกว่าไปพบกั้งตวง สัตว์ก็อยู่กับรู้มาก รู้มากก็เรียกว่าพบกั้งดำตวง อันเลย ถามกูว่ามียาเร็ดมั่ง ก็ไอ้กั้งดำ โอ้ รู้ถึงกันนั้นแล้ว สัตว์ทุกวันก็ อัน ชาติมันน่ายาก็ทุกวันเลยแก ป่าไม้ก็ถูกทำลายไปสมัด อันเลยโบเรานี่ก็อยู่ลำบากก็เพอ ป่าไม้นี่สมควรที่รักษาไว้แก อย่างน้อยๆ สร้างไว้เป็นอุทยาน อันเลยพันธุ์ไม้มาก พันธุ์ไม้นี่ให้หลายสิ่งหลายๆ อย่าง ป่าไม้ให้อากาศบริสุทธิ์ ป่าไม้ให้อากาศบริสุทธิ์ ให้ยารักษาโรค ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ป่าไม้อะนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลาน บางคนตัดไม้ทำลายป่า มึงว่าไม่ใช่นั่นนี่ เห็นไหม ไปจุดหยิกเหม็นนี่ อัน ไปจุดหยิกเหม็น มันไม่คุ้มกันเลยครับ เราได้เหม็นมาตวงกับไฟไหม้ป่าหมด อัน มันก็ว่าไฟมาป่าหมดได้ปะนั้น อันแล้วพอป่าหมดน้ำหมดกัน อัน มันผิดกับสมัยก่อนเลยแหละแก สมัยก่อนมึงเห็นไหม เราอยากน้ำวันนี้ ถือจอบไปถึงขุดในป่า ปลุ้ง ปลุ้ง เหยียดผมสองทีน้ำขึ้นปุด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  กินไม่สึก อะไรแต่มาในยุคนี้ เหยียดแม่แมคโครต่อสองทีสามทีน้ำไม่ออก อันแล้วเพราะว่ามีคนเห็นแก่ตัว โบนายทุนแต่ไม่เห็นแก่ตัว อัน ไม่ได้แล้วตอนนี้ เราอีชะล่าใจไม่ได้ เราต้องช่วยกันรักษา เราต้องช่วยกันดูแลหลายๆ ฝ่าย อัน มึงเชื่อกูตะแก้ว คนเราต้อง ลูกหลานนี่เป็นสิ่งสำคัญ